ผ่านไปไม่นานนักและอุจิวะมาดาระก็หลุดพ้นจากอารมณ์ด้านลบชั่วคราว ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่เช่นการเสียชีวิตของบุคคลสำคัญ สิ่งต่างๆ เช่นอุดมคติจะไม่มีชีวิตเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากศึกษาแผนดวงตาแห่งดวงจันทร์มาเป็นเวลานาน อุจิวะมาดาระก็ยังไม่เต็มใจเล็กน้อย เมื่อเขาค้นพบช่องโหว่ในซึคุโยมิอันไม่มีที่สิ้นสุด เขาก็คิดอย่างจริงจังว่าจะชดเชยมันอย่างไร แต่ตอนนี้เขาพบว่าแม้ว่าเขาจะสามารถชดเชยข้อบกพร่องได้ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ซึคุโยมิอันไม่มีที่สิ้นสุดจะเพียงชุบชีวิตคางุยะ โอซึซึกิเท่านั้น แต่ถ้าฉันสามารถฆ่าคางยะ โอซึซึกิหรือควบคุมเธอได้ หัวใจของอุจิวะมาดาระเต้นผิดจังหวะเนื่องจากความคิดที่บ้าบอนี้ความคิดที่กล้าหาญบางอย่างจึงปรากฏขึ้นอย่างคลุมเครือจากก้นบึ้งของหัวใจของเขา จากนั้นเขาก็มองดูชายที่อยู่ข้างๆด้วยสายตารอบข้าง เซนจุฮาชิรามาสังเกตเห็นอย่างดีว่าอุจิวะมาดาระกลับมาเป็นปกติแล้วเขาจึงถอยหลังไปครึ่งก้าวชี้ไปที่ความมืดบนพื้นแล้วถามว่ามาดาระฉันควรทำอย่างไรกับผู้ชายคนนี้ดี เราควรจัดการกับมันตอนนี้หรือรอจนกว่าเราจะกลับไปที่โคโนฮะ อุจิวะมาดาระจ้องไปที่แบล็กเซตสึอยู่นานแล้วพูดว่ากลับไปที่โคโนฮะกันเถอะผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นบุคคลลึกลับที่เป็นผู้รับผิดชอบในการขโมยธนาคารตาอุจิวะมันเกี่ยวข้องกับกิจการของหมู่บ้านและต้องให้คนอื่นรู้ ใช่แล้วในเมื่อเขาตกไปอยู่ในมือของเราแล้วการสอบสวนจึงไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนความสามารถด้านนินจาแปลกๆของเขานั้นมีคุณค่าในการวิจัยอย่างมากสำหรับโทบิรามะเซนจูฮาชิรามะพยักหน้าเห็นด้วยเขาเพิ่มเทคนิคการผนึกชุดหนึ่งให้กับแบล็กเซตสึโดยไม่ได้ตั้งใจ และพยายามรวบรวมเขา สิ่งมีชีวิตที่ถูกผนึกจะตายใช่ไหมเมื่อเห็นสิ่งนี้อุจิวะมาดาระก็อดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้ว แต่มันดูไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตเลยเหรอ ทั้งร่างกายแปลกมากไม่มีเลือดกระดูกอวัยวะภายในและสิ่งอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ เซนจูฮาชิรามะแตะคางของเขาแล้วยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะรู้ถ้าคุณลองดูถ้ามันตายจริงๆให้ลบข้อจำกัดในการกลับชาติมาเกิดของโลกสกปรกชั่วคราวและนำวิญญาณของมันกลับมา เงื่อนไขในการดำเนินการกลับชาติมาเกิดของโลกนั้นโหดร้ายมาก โดยต้องมีบุคคลที่มีชีวิตเป็นผู้สังเวย และวัตถุที่ฟื้นคืนชีพจะไม่ฟื้นคืนชีพในความหมายที่แท้จริง หลังจากที่เซนจูโทบิรามะวิจัยเทคนิคนี้แล้วเขาได้รับคำสั่งให้ปิดผนึกโดยเซนจูฮาชิรามะและไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ใช้เทคนิคนี้ บางทีสิ่งแปลกประหลาดนี้อาจไม่มีวิญญาณก็ได้ อุจิวะมาดาระสาปแช่งในใจแต่เขาไม่คิดว่าชายคนนี้จะตายง่ายๆเพียงแค่ใส่ไว้ในสกรอลที่ต่อไปไม่เหมาะที่จะพาคนนอกเข้ามา เหยจือไม่สามารถพูดหรือขยับตัวได้ นอนเงียบๆ เหตุใดปราชญ์แห่งหกวิถีจึงปรากฏตัวขึ้น เหตุใดจึงไม่สามารถตรวจพบปัญหาได้ทันทีเนื่องจากมีอุปสรรค ดังนั้นทุกอย่างเป็นความผิดของเซนจูฮาชิรามะผู้สร้างบาเรียนี้ขึ้นมา ฉันควรทำอย่างไร หากคุณไม่คิดวิธีหลบหนีแผนการทั้งหมดของคุณจะพังแม้ว่าการปรากฏตัวของซิกแพทจะพิสูจน์ได้ว่าแผนล้มเหลวในอุจิวะมาดาระตราบใดที่อุจิวะยังอยู่ที่นั่นเขาก็ยังสามารถเสกคาถาการกลับชาติมาเกิดครั้งต่อไปได้ โดยที่พวกเขาไม่รู้สัมปทานร่วมกันระหว่างอุจิวะมาดาระและเซนจูฮาชิระทำให้อินดราและอสุราบรรลุการคืนดีกันและจะไม่มีการกลับชาติมาเกิดใหม่อีกเซตสึสีดำยังคงแอบพิจารณาการเคลื่อนไหวลับครั้งต่อไป น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสที่จะนำไปใช้งาน เมื่อเห็นว่าเซนจูฮาชิรามะเก็บข้าวของอุจิวะมาดาระก็พูดว่าไปที่ที่หนึ่งกับฉันกันเถอะ ทั้งสองคนเร่งความเร็วไปและไม่กี่วันก็ผ่านไปในพริบตาเมื่อพวกเขาหยุดอีกครั้งพวกเขาก็เข้าสู่อาณาจักรแห่งไฟแล้ว เซนจูฮาชิรามะมองไปรอบๆสงสัยว่าเป็นเพราะความร้อนใต้พิภพที่อยู่ใกล้ๆหรือไม่ ป่าที่อยู่รอบๆภูเขายังคงเขียวชอุ่มและไม่ค่อยเหี่ยวเฉา ตระกูลเซนจูชื่นชอบพืชพันธุ์โดยธรรมชาติเซนจูฮาชิรามะชอบความมีชีวิตชีวาที่นี่มาก เขาอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม มาดาราคราวหน้ามาปิกนิกกันเถอะ ไม่มีใครตออบอ ไม่สามารถสัมผัสถึงลมหายใจของจักรได้ เซนจูฮาชิรามะหันหน้าด้วยความประหลาดใจและพบว่าอุจิวะมาดาระหายตัวไปในจุดหนึ่งเขาไม่ตื่นตระหนก เขาเพียงแค่เดินไปที่ที่อีกฝ่ายเพิ่งหยุดตามความทรงจำของเขาและสังเกตอย่างระมัดระวังเป็นเวลานานก่อนที่จะค้นพบเบาะแส มีเถาวัลย์นับไม่ถ้วนร่วงหล่นตามผนังภูเขาในแนวตั้ง เฉียนจูซูเจี้ยนผลักกิ่งไม้ออกไปสองสามกิ่งแล้วยื่นมือออกไปแตะกำแพงหินด้านหลัง ปลายนิ้วของเขาเจาะเข้าไปอย่างง่ายดาย แต่ไม่มีความรู้สึกสัมผัสร่างกายที่มั่นคง มันกลายเป็นภาพลวงตา เซนจูฮาชิรามะไม่กังวลเกี่ยวกับอันตราย เขาก้าวเข้ามาและดวงตาของเขาก็มืดลงทันที ราวกับว่าเขาก้าวเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง เขาอดไม่ได้ที่จะมองย้อนกลับไปว่าเขามาจากไหน สิ่งที่เรียกว่าทางเข้าถ้ำนั้นถูกปกคลุมไปด้วยชั้นกั้นคล้ายน้ำ ซึ่งหักเหและชดเชยแสงจากภายนอก ในท้ายที่สุดก็เหลือเพียงแสงแปลกๆสลัวและนุ่มนวล ที่นี่มืดเกินไป ขณะที่เซนจูฮาชิรามะเดินเข้าไปข้างในเขาก็อดไม่ได้ที่จะบ่นในใจแม้ว่าสายตาของนินจาจะดีกว่าคนทั่วไป แต่เขายังคงมีภาพลวงตาว่าเขาค่อยๆสูญเสียการมองเห็นในใต้ดินที่มืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาเซนจูฮาชิรามะค้นพบว่าเขามองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ เขาทำได้เพียงพึ่งพาความรู้สึกของเขาเพื่อยึดกำแพงและเคลื่อนตัวไปใต้ดินต่อไป ความรู้สึกขาดการมองเห็นนั้นแย่มากอย่างไม่ต้องสงสัย ความมืดอันไร้ขอบเขตทำให้ผู้คนตื่นตระหนกอย่างควบคุมไม่ได้ โชคดีที่ไม่มีอุปสรรคในการแยกลมหายใจในถ้ำ ด้วยความรู้สึกที่อ่อนแอนั้นในที่สุดเซนจูฮาชิรามะก็เข้าไปในถ้ำที่ว่างเปล่าหลังจากบังเอิญโดนหัวของเขาสองครั้ง หินงอกเหนือศีรษะมีน้ำหยดลงมาและคบเพลิงที่อยู่ตรงมุมก็สะท้อนแสงสีแดงที่แวววาวอย่างยิ่ง ทันใดนั้นเซนจูฮาชิรามะก็เห็นมันและอดไม่ได้ที่จะหลับตารอให้ลูกตาของเขาปรับตัว อุจิวะมาดาระยืนอยู่ข้างหน้าเล็กน้อย เขาไม่แปลกใจกับการมาถึงของเซนจูฮาชิรามะเขาแค่มองไปข้างหน้าต่อไปโดยรักษาความเงียบในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาโดยยังคงมองลึกลงไปในความคิด เซนจูฮาชิรามะถอนหายใจเบาๆและเขาก็เริ่มถามว่ามาดาระคุณช่วยบอกรายละเอียดสิ่งที่คุณคิดก่อนหน้านี้ได้ไหม อุจิวะมาดาระใช้เวลาสักพักก่อนที่จะพูดว่ามันสายเกินไปที่จะพูดอะไรตอนนี้ เขารู้สึกว่างเปล่าเล็กน้อยและไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เขาควรกลับไปดูแลโคโนฮะกับเซนจูฮาชิรามะหรือเขาควรมองหาความเป็นไปได้อื่นๆ ความคิดบ้าๆนั่นผุดขึ้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจอีกครั้ง กระตุ้นให้เขาลองทำดู แต่มันอันตรายเกินไป จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องเสี่ยงให้โลกพลิกกลับเพื่อลอง กล่าวอีกนัยหนึ่งฮาชิรามะจะเห็นด้วยกับแนวคิดนี้หรือไม่ แต่ฉันอยากได้ยินฉันหวังว่าจะมีส่วนร่วมในอุดมคติของมาดาระ แม้ว่าจะช้าไปสักหน่อยก็ตาม เซนจูฮาชิรามะยืนกรานน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่หนักแน่น อุจิวะมาดาระเอียงศีรษะเล็กน้อยราวกับเหลือบมองที่เซนจูฮาชิรามะ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ประนีประนอมและพูดว่า เอาล่ะ ฉันตกลงที่จะถอยออกไปและฉันต้องให้โอกาสฮาชิรามะ ขณะที่บทสนทนาค่อยๆลึกซึ้งยิ่งขึ้นระยะห่างระหว่างเซนจูฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระก็ใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาไม่รู้ว่าเมื่อไรทั้งสองคนนั่งเคียงข้างกันกระซิบในความมืดใต้ดิน บรรยากาศเปลี่ยนจากเย็นและเงียบสงบในช่วงแรกกลายเป็นมีชีวิตชีวาเล็กน้อย มันรู้สึกหนาวนิดหน่อยมีคนตายนับหมื่นคนที่นี่ เซนจูฮาชิรามะตัวสั่นเมื่อเขาได้ยินการมีอยู่ของเซตซื่อสีขาว เขาก็ขนดกเล็กน้อยเมื่อนึกถึงซึคุโยมิผู้ไม่มีที่สิ้นสุดของคางุยะโดยใช้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ อารมณ์เศร้าหมองของอุจิวะมาดาระถูกพัดพาไปเขารู้สึกขบขันกับปฏิกิริยาของเซนจูฮาชิรามะและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะคุณอายุเท่าไหร่แล้วและคุณยังกลัวความตายอยู่ ศัตรูจำนวนนับไม่ถ้วนเคยตายด้วยมือของคุณในสนามรบมาก่อนทำไมคุณไม่รู้สึกกลัว แต่สถานที่แห่งนี้แตกต่างออกไป เซนจูฮาชิรามะม้วนริมฝีปากเขาเปิดแขนของเขาอย่างเกินจริง และพูดอย่างประหม่าสนามรบนั้นสว่างไสวมากแม้ว่าในเวลากลางคืนจะมีแสงจันทร์แต่ที่นี่กลับชื้นและเย็นและแหล่งกำเนิดแสงเพียงแห่งเดียวก็เป็นเพียงคบเพลิง ฮึมถ้าไม่ใช่เพื่อคุณฉันคงไม่มีคบเพลิงนี้ด้วยซ้ำ มาดาระสามารถยืนอยู่คนเดียวได้จริงๆ ทันใดนั้นเซนจูฮาชิรามะก็พูดเบาๆ โดยหันหน้าไปทางอุจิวะมาดาระที่เงียบไปอีกครั้ง เขาสารภาพด้วยน้ำเสียงค่อนข้างยุ่งเหยิงถึงสิ่งที่เขาคิดมานานแล้ว แต่ฉันไม่ต้องการให้มาดาระเหงา ฉันอยากให้คนจำนวนมากยอมรับมาดาระ และปล่อยให้มาดาระยืนอยู่ที่ระดับสูงสุดกับฉัน เธอต้องเข้าใจว่าฉันไม่รับคนอื่น อุจิวะมาดาระหยุดชั่วคราวและโต้ตอบ ถ้าอย่างนั้นฉันอยากให้มาดาระเปิดใจและปกป้องทุกคนกับฉันต่อไป โอเคไหม เซนจูฮาชิรามะเปลี่ยนคำพูดของเขาด้วยการเชื่อฟัง รอยยิ้มอ่อนโยนของเขาไม่ชัดเจนจากพื้นดินมากนัก แต่ความอบอุ่นที่เขาปล่อยออกมานั้นแผดเผา อุจิวะมาดาระรู้สึกว่าแก้มของเขารู้สึกอบอุ่นเล็กน้อย เขาคิดว่ามันเป็นภาพลวงตาแต่แล้วเขาก็ตระหนักว่าเป็นเซนจูฮาชิรามะที่เข้ามาและจูบเขาอย่างอ่อนโยน เขาสับสนเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่ง แต่เขาสงบลงอย่างรวดเร็วและปฏิเสธอย่างลังเล ไม่ฉันแตกต่างจากคุณและไม่สามารถทำตามที่คุณพูดได้ ดังนั้นฮาชิรามะอย่าคิดแบบนี้อีก มาดาระ ฉันได้ยินสิ่งที่คุณพูดจากก้นบึ้งของหัวใจ นั่นไม่ใช่สิ่งที่พูด เซนจูฮาชิรามะชี้ไปที่หัวใจของอุจิวะมาดาระ จิตสำนึกที่แตกแยกถูกนำกลับมาอย่างเงียบๆเขาพูดว่า ที่นี่เห็นได้ชัดว่าเหมือนกับฉัน ฉันไม่รู้ว่าเขาประมาทหรือเปล่า แต่อุจิวะมาดาระมักจะรู้สึกเสมอว่าเซนจูฮาชิรามะกำลังเล่นสำนวนเขาเอียงหัวและพึมพำ คุณคุยกับตัวเองเถอะฉันไม่ยอมรับ เซนจูฮาชิรามะยิ้มและกลอกตาเขาไม่ได้ยึดมั่นในจุดนี้ต่อไป แต่เขาเปลี่ยนเรื่องและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาทำให้แผนดวงตาแห่งพระจันทร์ของมาดาระสมบูรณ์แบบกันเถอะ คุณ อุจิวะมาดาระตกใจ มาดาระยังไม่ยอมแพ้อย่างสมบูรณ์ ในฐานะคนรักและสหายที่สนิทที่สุดของเขา แน่นอนว่าฉันต้องมีส่วนร่วม เซนจูฮาชิรามะกล่าวอย่างหนักแน่นเมื่ออุจิวะมาดาระพาเขาไปยังฐานทัพลับแห่งนี้ เขาเดาได้เลยว่ามาดาระไม่ยอมหยุดอยู่ที่นี่ อุจิวะมาดาระอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพูดว่าฮาชิรามะบางครั้งฉันก็รู้สึกว่าคุณรู้จักฉันดีมาก เออกันและกันเซนจูฮาชิรามะได้ตอบกลับ ทั้งสองคนยังคงรวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับแผนดวงตาแห่งดวงจันทร์ ปริมาณจักระที่จำเป็นสำหรับเกนจุสึนั้นมีมากมาย มาดาระทนไม่ได้โดยลำพังเราควรแก้ปัญหาอย่างไร คนที่ตกอยู่ในเกนจุสึก็ต้องพิจารณาปัญหาทางสรีรวิทยาทั้งหมดด้วย ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะตายอย่างช้าๆและเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะสูญพันธุ์ การควบคุมโลกด้วยภาพลวงตานั้นไร้มนุษยธรรมเกินไปหรือ ฉันคิดว่าการควบคุมจิตสำนึกของผู้อื่นด้วยวิธีนี้นั้นมากเกินไปเล็กน้อย แม้ว่าจะเป็นความคิดที่ไม่ดีแต่ก็ควรได้รับการชี้นำและพวกเขาไม่ควรถูกลิดรอนสิทธิ์ในการคิดตามใจชอบ ถ้าใช้ดวงจันทร์ทำภาพลวงตาย่อมหมายความว่าจะไม่มีการสลับสับเปลี่ยนระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ใช่ไหม ย่อมส่งผลกระทบร้ายแรงต่อโลกทั้งใบ ดวงจันทร์จะต้องไม่หยุดเคลื่อนที่และดวงอาทิตย์ก็ต้องขึ้นตามปกติด้วย ยังมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และคางูยะด้วย หากเราไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างเหมาะสม แผนนี้ก็จะพังแน่ เซนจูฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระโต้เถียงกันอย่างดุเดือดและสมองของพวกเขาก็หมุนอย่างรวดเร็ว จุดประสงค์ของการใช้ภาพลวงตาเพื่อแก้ไขข้อพิพาทนั้นดี แต่ก็ไม่สมจริง อย่างไรก็ตามหากคุณตกลงใจกับสิ่งที่ดีที่สุดรองลงมาและเก็บประเด็นสำคัญไว้ สองสาม ข้อ ก็ถือได้ว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใคร ในที่สุดอุจิวะมาดาระก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก และเขาก็ยิ้มด้วยความพึงพอใจ แน่นอนว่าการพูดคุยกับคุณจะทำให้ดวงตาแห่งดวงจันทร์สมบูรณ์แบบได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าความคิดมากมายจะไร้เดียงสาเกินไป แต่ก็ยังเป็นไปได้ที่จะตระหนักได้ ห้าห้าเครื่องหมายตัวหนอน เซนจูฮาชิรามะก็ยิ้มขึ้นเช่นกัน ตราบใดที่ฉันสามารถช่วยมาดาระได้ แต่มันวนไปมาและกลับมายังจุดเริ่มต้น อุจิวะมาดาระสัมผัสดวงตาของเขาและรำพึง พลังของเราไม่แข็งแกร่งพอถ้าเราสามารถควบคุมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และคางูยะได้ ปัญหาของความสามารถของจักระจะได้รับการแก้ไขโดยพื้นฐานแล้ว ในฐานะบรรพบุรุษและแหล่งที่มาของจักระ พวกเขาเป็นผู้ถือที่ดีที่สุดของซึคุโยมิอันไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีอันตรายจากความเหนื่อยล้า ความคิดนี้มันบ้าและน่ากลัวจริงๆ แต่ในฐานะส่วนหนึ่งของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ฉันควรจะขัดขวางมันในกรณีที่เลวร้ายที่สุดได้ใช่ไหม เมื่อรวมกับมาดาระเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดมัน เสี่ยงชีวิตและชีวิตของเราและโลกก็จะหวาดกลัวเล็กน้อย ในขณะที่เซนจูฮาชิรามะกำลังคิดถึงผลลัพธ์ที่น่าเศร้าที่สุด เขาถามด้วยรอยยิ้ม มาดาระมีความคิดอะไรบ้างไหม อุจิวะมาดาระมองไปที่เซนจูฮาชิรามะด้วยสีหน้าจริงจังและจริงจัง เขาพูดช้าๆ ตอนนี้ฉันกำลังใช้ดวงตาของอิซึนะ ซึ่งรวมดวงตาของเขาและฉันเข้าด้วยกัน จู่ๆก็มีความคิดแวบขึ้นมาในใจของเขา และเซนจูฮาชิรามะก็กลั้นหายใจเขารู้สึกว่ามือเย็นคู่หนึ่งสัมผัสที่มุมดวงตาของเขา อุจิฮะมาดาระถามว่า ฮาชิรามะคุณเต็มใจที่จะแทนที่ดวงตาเดิมของฉันหรือไม่ ฉันสามารถแยกพลังม่านตาส่วนหนึ่งให้คุณและพยายามสร้างดวงตาแห่งการจุติขึ้นมาคู่ที่สาม ราคาก็คือว่าคุณจะต้องจบลงเหมือนฉัน จริงหรือ หัวใจของเซนจูฮาชิรามะเต้นเร็วและหายใจเร็ว การเพิ่มพลังไม่สำคัญอนาคตแบบนี้ที่คุณมีฉันและคุณมีฉันทำให้เขาตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้ดีมาโดยตลอดว่าเนตรวงแหวนมีความหมายต่ออุจิวะอย่างไร แม้ว่าเขาจะเวียนหัวราวกับกำลังเหยียบเมฆแต่เซนจูฮาชิรามะก็พูดโดยไม่ลังเลเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เมื่อเซนจูฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระกลับมาที่โคโนฮะพวกเขาถูกรายล้อมไปด้วยชาวบ้านและนินจา มันยังคงเป็นภาพที่อธิบายไม่ได้ แต่อารมณ์ก็แตกต่างและความรู้สึกก็แตกต่าง อุจิวะมาดาระไม่สนใจและยึดครองครึ่งหนึ่งของประเทศอย่างสง่างาม ถัดจากเซนจูฮาชิรามะเขาแสดงท่าทางขี้เล่นที่ยิ้มกึ่งยิ้มแต่ไม่ยิ้มให้กับเซนจูฮาชิรามะที่กล้าปรากฏตัวต่อหน้าเขาและฮาชิรามะทำให้อีกฝ่ายแทบจะสั่นโดยไม่รู้ตัว สมาชิกในครอบครัวอุจิวะมีสีหน้าซับซ้อน พวกเขาไม่รู้ว่าควรเข้าใกล้หรือไม่ แม้แต่แกนไฟอุจิวะก็หยุดนิ่งอยู่ในความเงียบ ไม่ว่าในกรณีใดอุจิวะมาดาระได้ตัดสัมพันธ์กับครอบครัวโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครสามารถเมินเฉยต่ออดีตอันนองเลือดได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าอุจิวะมาดาระจะไม่มีวันหันหลังกลับไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ นับเป็นความสำเร็จที่น่าอัศจรรย์อย่างแท้จริงที่โฮคาเงะสามารถนำอาจารย์มาดาระกลับมาที่โคโนฮะในร่างที่แท้จริงของเขาได้ อุจิวะมาดาระผู้มีพลังในการทำลายล้างสี่อาณาจักรและแย่งชิงสัตว์หางทั้งหมดไปนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม แต่ไม่เหมือนกับความกลัวธรรมดาธรรมดาในอดีตผู้คนจำนวนมากยังคงมีความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ต่อเขา อาจเป็นเพราะอุจิวะมาดาระตกเป็นเหยื่อในข่าวลืออยู่เสมอ ผู้นำกลุ่มฮิวงะติดตามกองทหารขนาดใหญ่และมองไปที่อุจิวะมาดาระและในวินาทีต่อมาเขาก็หวังว่าเขาจะตาบอดได้ใบหน้าของเซนจูฮาชิรามะบนหน้าอกนั้นน่ากลัวจริงๆใช่ไหม เขาหันกลับมาอย่างเฉียบแหลมคุกคามสมาชิกในครอบครัวทีละคนจากนั้นมองดูสีหน้าคลุมเครือของพวกเขาอย่างทำอะไรไม่ถูก ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่พบสิ่งผิดปกติกับเซนจูฮาชิรามะ อุจิวะมาดาระสังเกตเห็นบางอย่างเขาดึงปกเสื้อแล้วมองที่หน้าอกแล้วเม้มริมฝีปากดูถูกเหยียดหยามมันเป็นแค่ใบหน้าตราบใดที่เขาไม่พูดก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หลังจากพิธีต้อนรับอันแปลกประหลาดอุจิวะมาดาระก็เข้ามาตั้งรกรากอย่างเป็นทางการในคฤหาสน์เซนจูแม้จะอยู่ภายใต้คำแนะนำของโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งบันทึกทั้งหมดที่ลงทะเบียนเป็นอุจิวะมะก็ยังอยู่ภายใต้ชื่อของอุจิวะมาดาระ โดยปกติแล้วข้อมูลเท็จจะถูกลบไปแล้ว ไม่ถึงวันต่อมาผู้เฒ่าญาติและเพื่อนๆของเซนจูฮาชิรามะมาเยี่ยมเขาโดยอ้างว่าไปเยี่ยมญาติแม้ว่าผู้เฒ่าหลายคนที่มีตำแหน่งสูงในเผ่ากำลังพูดคุยกับเซนจูฮาชิรามะแต่พวกเขาก็มองอุจิวะมาดาระด้วยการมองเห็นที่อยู่รอบข้าง อุจิวะมาดาระกำลังจิบชาอย่างสงบโดยไม่มีอะไรปรากฏบนใบหน้าและอารมณ์ของเขาก็ฉุนเฉียวมากอยู่แล้วฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ผู้เฒ่ากลุ่มเซนจูเหล่านี้มักจะสังเกตตัวเองโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจในทุกด้าน แต่อีกฝ่ายไม่ได้แสดงความอาฆาตพยาบาทอุจิวะมาดาระจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำเหมือนเขาไม่เห็นมันเขาไม่สามารถโกรธชายชราได้โดยไม่มีเหตุผล จริงๆแล้วเซนจูฮาชิรามะค่อนข้างแปลกนิดหน่อยขณะที่มองดูแขกเขากอดไม่ได้ที่จะถามคุณลุงมัตสึยะคุณมาที่นี่ครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไร เมื่อได้ยินสิ่งนี้เซนจูมัตสึยะต่อยเซนจูฮาชิรามะด้วยความเกลียดชังและกระซิบ คุณทำให้พุงของใครบางคนใหญ่ขึ้น คุณไม่พร้อมที่จะแต่งงานตอนนี้เหรอ และใครคือมาดาระอุจิวะ คุณปฏิบัติต่อเขามาก แต่เขาไม่ได้ทุบตีคุณจนตาย และเขายังต้องการกลับมากับคุณเขารักคุณอย่างสุดซึ้ง หากคุณทำให้ฉันผิดหวังอีกครั้ง ตระกูลอุจิวะจะไม่ยอมแพ้และกลุ่มเซนจูจะไม่รู้จักคุณในฐานะ คนโง่ที่โหดเหี้ยมและนิสัยไม่ดี ฮะ จู่ๆเซนจูฮาชิรามะก็ตัวแข็งทื่อสีหน้าของเขาไม่ได้โง่เหมือนปกติ จัดการเรื่องของคุณโดยเร็วที่สุด ในฐานะผู้นำกลุ่มและโฮคาเงะคุณต้องเป็นตัวอย่างและไม่สามารถถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ในทางใดทางหนึ่ง ฮาชิรามะคุณทำได้ดีมาตลอดตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ทำไมคุณถึงเพิกเฉยต่ออุจิวะมาดาระราวกับว่าคุณถูกวิญญาณชั่วร้ายเข้าครอบงำ ฉัน ไม่ เซนจูฮาชิรามะยังไม่รู้จะอธิบายยังไง ผู้เฒ่าหญิงอีกคนมองเขาด้วยความรังเกียจแล้วพูดอย่างหนักแน่นว่า ตอนนี้เราพอใจกับอุจิวะมาดาระมากแล้วและเพื่อการแต่งงานคุณไม่อยากแต่งงานกับเขาแล้วเหรอ ตอนนี้คุณยังลังเลเรื่องอะไรอยู่ แน่นอนว่าถ้าเขาไม่เห็นด้วยเพื่อประโยชน์ของเด็กคุณก็สามารถแต่งงานกับเขาได้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าชดเชยที่คุณทรมานมาเป็นเวลานาน ผู้อาวุโสหลายคนส่ายหัวมองดูเซนจูฮาชิรามะด้วยความเกลียดชัง และในที่สุดก็เดินโซเซออกไปเหลือเพียงเซนจูฮาชิรามะที่เบิกตากว้างและมีสีหน้าตลกขบขันเขาไม่โต้ตอบเลยโอเคไหม เซนจูฮาชิรามะกลับมาที่ห้องอย่างโศกเศร้าโดยอุ้มอุจิวะมาดาระไว้ในอ้อมแขนและระบายความขมขื่นของเขาออกมา ทำไมพวกเขาไม่รู้ว่าฉันก็ท้องจริงๆด้วย ป้ายปอนปรากฏขึ้นบนหน้าผากของมาดาระ อุจิวะและเขาขู่ด้วยเสียงเข้ม ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าพูดคำพวกนั้น คุณคิดว่าฉันไม่กล้าทุบตีคุณให้ตายตอนนี้เลยเหรอ มาดาระ เซนจูฮาชิรามะมีสีหน้าโศกเศร้าแต่เขาไม่ได้พูดถึงคำเหล่านั้นอีก อุจิวะมาดาระหายใจออกและพูดว่าอย่ากังวลกับเรื่องยุ่งๆเหล่านี้ล่วงหน้าคุณหาสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วฉันจะเปลี่ยนดวงตาของคุณ การใช้ประโยชน์จากร่างกายพิเศษของคุณ สิ่งสำคัญคือต้องเปิดดวงตาสังสารวัฏโดยเร็วที่สุด เอาล่ะปล่อยให้เจ้าตัวดำคนนั้นไปที่โทบิรามะเพื่อสอบสวน เราจะสอบถามข้อมูลได้โดยตรงเมื่อเรากลับมา ข่าวลือที่แปลกประหลาดและอุกอาจเริ่มแพร่สะพัดในโคโนฮะ อุจิวะมาดาระและเซนจูฮาชิรามะทั้งคู่ตั้งครรภ์ หลังจากได้รับข่าวสี่ประเทศแห่งลมดินน้ำและฟ้าร้องกอดหัวเราะไม่ได้เงาทั้งสี่ส่งจดหมายถึงกันเพื่อแสดงความยินดีกับโฮคาเงะที่มีผู้สืบทอด แต่พวกเขาก็กลับถูกเมินเฉย คุณคิดว่าเราโง่จริงหรือ เขาโกหกเราสามครั้งพร้อมข่าวลือ และเขากลับมาที่นี่อีกครั้ง จนกระทั่งเซนจูฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระกำลังจะคลอดบุตรชิโกกุซึ่งเคยถูกทำให้อับอายมาก่อน ในที่สุดก็ตระหนักได้ว่าคราวนี้โคโนฮะจริงจังแล้ว ฉันไม่รู้ว่าผู้ชายให้กำเนิดลูกได้อย่างไร แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ของผู้หญิงที่คลอดบุตร นี่ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการลอบโจมตีใช่ไหม ชิโกกุรีบส่งนินจาชั้นยอดไปแทร็กซึมโคโนฮะ เตรียมบุกโจมตีโรงพยาบาลโคโนฮะ แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าอุจิวะมาดาระและเซนจูฮาชิรามะจะไม่แสดงอาการอ่อนแอเลย พวกเขาผ่าช่องท้องโดยตรงแล้วพาทารกออกมา และความเร็วในการสมานแผลก็มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แทบจะในทันทีที่ทั้งสองคนกลับมาเบาสบายเมื่อไม่มีบอล จะทำอย่างไร จะสู้หรือไม่สู้ นินจาทั้งสี่มองหน้ากันด้วยความสิ้นหวัง ในที่สุดเงาทั้งสี่ก็ไอแห้งๆ และพูดอย่างกล้าหาญ พวกเขาแค่กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนารูโตะและอุจิวะ มาดาระดังนั้น พวกเขาจึงส่งคนมาปกป้องพวกเขาเป็นพิเศษ ใช่มันเป็นยาม อุจิวะ มาดาระหัวเราะเยาะแต่เซนจูฮาชิรามะยอมรับคำพูดนี้และเริ่มพูดคุยกับเงาทั้งสี่ด้วยรอยยิ้มเป็นเวลานานมากแล้วที่เราได้พบกันครั้งสุดท้าย และบังเอิญเป็นจุดเริ่มต้นของพันธมิตรครั้งที่สอง เรื่องของสัตว์หางยังไม่คลี่คลาย และโคโนฮะเพิ่งเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ชื่อ Eye of the Moon ทำไมคุณไม่มาและหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เซนจูโทบิรามะถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้าเมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับแผนเนตรแห่งจันทราที่แก้ไขครั้งแรก เขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง แผนการที่อันตรายและบ้าคลั่งเช่นนี้กำลังเสี่ยงต่อชีวิตของคนทั้งโลกโดยสิ้นเชิง แต่เซนจูฮาชิรามะได้บรรลุข้อตกลงกับอุจิวะ มาดาระแล้วเมื่อเผชิญหน้ากับดวงตาสังสารวัฏทั้งสองคู่ เขารู้สึกประหลาดใจมากจนไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกของตนอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วอำนาจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนี้ แม้ว่าเขาจะไม่เห็นด้วยแต่พี่ชายคนโตของเขาและมาดาระจะยอมแพ้หรือไม่ เป็นการดีกว่าที่จะมีส่วนร่วมและให้การรับประกันเพิ่มเติมเพื่อให้แผนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น โทบิรามะเซนจูรีบวิ่งไปที่ชั้นวางแต่แผนของเซนจูฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระนั้นค่อนข้างสมบูรณ์แบบจริงๆ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือเทเทลและโอซึซึกิ คางูยะตราบใดที่ปัญหาทั้งสองนี้ได้รับการแก้ไข ที่เหลือก็ไม่สำคัญ หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เซนจูโทบิรามะซึ่งมีความคิดรอบคอบพบว่าโอกาสที่ฝ่ายเขาชนะนั้นมีไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเก้าหางถูกควบคุม และปีศาจภายนอกที่ขับไล่เปลือกสิบหางก็อยู่ภายใต้การควบคุมเช่นกัน พวกเขาสามารถพยายามแยกจิตสำนึกของสิบหางและอดซึซึกิ คางยะออกจากกันโดยสิ้นเชิง นี่เป็นแนวทางการวิจัยที่ดีจริงๆ ดวงตาสีแดงโกเมนของเซนจูโทบิรามะเป็นประกายสดใสเป็นโอกาสที่หายากมากที่จะได้ศึกษาแหล่งกำเนิดของจักระและบรรพบุรุษของจักระ แต่ก่อนที่จะทำสิ่งนี้จะต้องลากคนหนึ่งคนลงไปในน้ำผู้เป็นอมตะแห่งหกวิถี ด้วยความช่วยเหลือของเซนจูโทบิรามาเซนจูฮาชิรามาและอุจิฮามาดาร่าจึงสามารถดึงออตสุสึกิฮาโกโรโมขึ้นเรือโจรสลัดได้อย่างชำนาญพร้อมด้วยของขวัญสองชิ้นออตสุสึกิอินราและออตสุสึกิอาชูระ ต่อมาแม้แต่ออตสุสึกิฮามุระก็ลงมาจากดวงจันทร์เพื่อเข้าร่วมองค์กรนี้พร้อมกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่หรูหราอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ส่วนเซตสึสีดำล่ะในฐานะลูกชายของคางุยะก่อนถูกผนึกเขาได้รับการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนและบทบาทของเขาถูกกำหนดโดยคร่าวๆโดยเซนจูโทบิรามะจิตสำนึกที่ดีเช่นนี้สามารถแยกออกเป็นชิ้นๆนับไม่ถ้วน และใช้เป็นพาหะพิเศษในการถ่ายทอดจิตสำนึก หลายปีต่อมา ซาสึเกะซาสึเกะในที่สุดโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งและคนอื่นๆก็ทำสำเร็จหรือเปล่า เด็กชายผมบลอนด์ถาม ฮึ่มเจ้าโง่เขลาหากเราไม่ทำสำเร็จโลกคงถูกทำลายไปนานแล้ว เด็กหนุ่มผมดำเงยคางขึ้นและเยาะเย้ยเพื่อนของเขาอย่างไม่สุภาพ แต่หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ยังคงเล่าเรื่องในอดีตอย่างอดทนให้อีกฝ่ายฟัง ในที่สุดเทพธิดาอุซึกิก็ประสบความสำเร็จในการแยกตัวออกจากจิตสำนึกของสิบหางและฟื้นฟูธรรมชาติที่แท้จริงของเธอ ต่อมาเพื่อป้องกันต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดของโลกไม่ให้หายไปอีกครั้ง เป็นครั้งแรกที่เขาถูกแปดเปื้อนด้วยความคิดชั่วร้ายของผู้คน ด้วยความช่วยเหลือจากร่างของสิบหางต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มาดาระ จุดสุดยอดของตระกูลอุจิวะของเรา และโฮคาเงะคนแรกร่วมมือกันสร้างภาพลวงตาการกลับชาติมา เกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดบนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตามลำดับ ซึ่งครอบคลุมโลกทั้งใบภายในขอบเขตของภาพลวงตา และกำหนดว่าหลังจากอายุของนินจาอายุเจ็ดขวบและคนธรรมดาที่อายุเกินสิบแปดปีจะต้องเข้าสู่โลกแห่งภาพลวงตา ทวีปสันติภาพ เพื่อฆ่าสัตว์ประหลาดทั้งหมดที่สร้างขึ้นโดยความคิดชั่วร้ายและรักษาความสงบสุขของโลกเดิม อย่างไรก็ตามโลกเดิมไม่อนุญาตให้มีการต่อสู้ใดๆ ต่อมาซิกแพสเซจและลูกชายทั้งสองของเขายังได้เชื่อมโยงห่วงฉวนกับทวีปแห่งสันติภาพขอบเขตระหว่างชีวิตและความตายถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ทุกคนสามารถเห็นญาติของตนอยู่ในนั้นได้ และพวกเขาก็ยิ่งลังเลที่จะจากไป นี่เป็นความรู้ทางประวัติศาสตร์ขั้นพื้นฐานที่สุด ทำไมคุณถึงไม่รู้เลยล่ะ เพราะว่าพ่อแม่ของฉันไปเล่นที่ทวีปแห่งสันติภาพ และฉันก็อยู่บ้านตามลำพัง เด็กชายผมบลอนด์ค่อนข้างเสียใจมาก เขาพูดอย่างหดหู่ ทำไมคุณต้องอายุเจ็ดขวบขึ้นไปจึงจะเข้าสู่ทวีปสันติภาพได้ ฉันถาม คนโง่อายุเจ็ดขวบเป็นเวลาที่จะสกัดจักระอย่างเป็นทางการ หากไม่มีจักระคุณต้องพึ่งสติเพื่อเข้าไปเหมือนพลเรือนทั่วไปหรือไม่ ในกรณีนี้คุณจะเป็นเพียงคนธรรมดาในทวีปสันติภาพเท่านั้น และเด็กชายผมดำถามอย่างสงสัย ไม่ว่าโลกนั้นจะเป็นจริงแค่ไหน มันก็เป็นเพียงโลกแห่งภาพลวงตา พ่อแม่ของคุณต้องกลับมาเป็นประจำเพื่อเติมพลัง คุณควรมีเวลาพอที่จะใช้เวลากับพ่อแม่ของคุณ เด็กชายผมบลอนด์กระพริบตาสีฟ้าและยิ้มอย่างโง่เขลา พ่อแม่ของฉันรักฉันมาก แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพูดคำเหล่านี้กี่ครั้ง ซาสึเกะก็ไม่เคยจำพวกเขาเลยหลังจากพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง ดังนั้น เด็กชายผมดำลุกขึ้นด้วยความโกรธทันทีและเริ่มต่อสู้กับเด็กชายผมบลอนด์ เจ้านี่ปรากฏว่าเจ้าทำมันโดยตั้งใจ วัยรุ่นสองคนกำลังเล่นไปรอบๆและสนุกสนานท่ามกลางแสงแดด ในความว่างเปล่าที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้เซนจูฮาชิราม่าและอุจิฮามาดาร่ายืนอยู่บนท้องฟ้าโฮคาเงะคนแรกแสดงท่าทีคิดถึงและพูดด้วยรอยยิ้ม ช่างเป็นเด็กที่มีความสุขจริงๆ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบพวกเขา อุจิวะมาดาระก็แสดงรอยยิ้มเล็กน้อยเช่นกัน เมื่อได้เห็นเด็กๆเหล่านี้ฉันรู้สึกว่ามันเป็นพรที่ได้ผูกพันกับทวีปสันติภาพตลอดไป อย่างน้อยเราก็สามารถเฝ้าดูและปกป้องพวกเขาได้ตลอดเวลา ราคาแบบนี้คุ้มค่ามาก อุจิวะมาดาระกล่าว เขามองไปในระยะไกลด้วยสายตาอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ ไปกันเถอะอิซึนะและคนอื่นๆกลับมาจากการตรวจสอบแล้วและเราจะช้าเกินไปไม่ได้ อามันเร็วกว่าที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเทพสายฟ้าบิน มันโกงโดยสิ้นเชิง เซนจูฮาชิรามะตะโกนอย่างหดหู่ทำให้อุจิวะมาดาระหัวเราะรอยยิ้มของเขาสดใสราวกับดอกไม้ เซนจูฮาชิรามะตกตะลึง เขาอดไม่ได้ที่จะโน้มตัวเข้ามาขโมยจูบ จากนั้นเขาก็วิ่งหนีไปพร้อมกับหัวเราะไร้เดียงสาราวกับเด็กที่เพิ่งเล่นตลกเสร็จ อุจิวะมาดาระอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวแต่ก็วิ่งไป แม้ว่าเขาจะดูเด็กแต่เขาก็ไม่รู้สึกเหนื่อยทุกครั้งที่อยู่กับฮาชิรามะ พวกเขาเป็นเหมือนเด็กที่อยู่บนพื้นกำลังปล้ำและเดินจากไป หลายปีต่อมาโลกเดิมก็สงบสุขและปราศจากสงคราม และเทคโนโลยีต่างๆก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในเวลานั้นผู้คนให้ความเคารพอย่างสูงเซนจุฮาชิรามะและอุจิฮะมาดาระผู้สร้างสันติภาพอันยาวนาน นักวิชาการผู้ยิ่งใหญ่มากมายได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคนั้น อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่ถูกถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์ และนั่นคือใครที่แต่งงานกับใครระหว่างเซนจู ฮาชิรามะและอุจิวะมาดาระ ทะเบียนสมรสทั้งสองใบซึ่งเป็นโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมที่หายากถูกขุดพบทีละใบ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นของแท้ ออกโดยฝ่ายบริหารหมู่บ้านโคโนฮะ และออกโดยรัฐมนตรีอุซึมากิมิโตะ อย่างไรก็ตามหนึ่งในนั้นพูดว่าอุจิวะมาดาระ อุจิวะฮาชิรามะ และอีกคนพูดว่าเซนจูฮาชิรามะ เซนจูมาดาระ ความจริงของประวัติศาสตร์ถูกฝังไว้ และมีเพียงในทวีปอันสงบสุขเท่านั้นที่สามารถติดตามร่องรอยของบรรพบุรุษของเราได้